สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรในตำรายาไทยนะท่านผู้ชมปลายฝนต้นหนาวเป็นสมุนไพรที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับ โรคไอท่านผู้ชมวันนี้มีเสียงประสานเสียงนะท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับโรคไอ ไอจริงๆแล้วก็จะมีสองประเภทก็คือไอแห้งนะครับแล้วก็ไอมีเสมหะเขาเรียกว่าไอชื้นนี่เลยท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดกันว่าหลายๆคนเนี่ยมีการติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับก็จะเจ็บลำคอเป็นหวัดเป็นไข้เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกในการใช้สมุนไพรในตำรายาไทยหาได้ง่ายๆท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนหามาใช้เนี่ยท่านผู้ชมต้องสืบก่อนนะว่าเป็นสมุนไพรที่นะครับเกิดอยู่ตามทั่วไปมากมายท่านผู้ชมและก็เขาก็จะมีการฉีดยาฆ่าหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะมาพูดถึงกันว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปชุมนุมประท้วงขับไล่นายกอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมติดหวัดติดฝนนะครับปลายฝนต้นหนาวทำให้ท่านเป็นหวัดเป็นไข้และเจ็บคอ เราจะใช้สมุนไพรที่ หลายๆคนไม่คิดว่านะครับในการที่จะมาบำบัดได้นะครับเป็นวัชพืชก็ได้ท่านผู้ชมวันนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเราก็จะมาคุยกันว่าสมุนไพรที่ว่านี้เป็นสมุนไพรที่นะครับ ใช้ในการบำบัดที่หลายๆคนเป็นไอไอแบบเรื้อรังไอแบบเกินสามสัปดาห์ไอแบบไอแห้งๆไอแล้วก็ไอไอคักๆไอเข้าไปอ่ะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าบางคนไอแห้งท่านผู้ชมเอ๊ะมันก็ไม่มีเสมหะอะไรเลยนะครับ บางทีเจอฝุ่นละอองแม้แต่มลพิษภาวะต่างๆนะครับแม้แต่ควันไฟเขม่ารถยนต์อยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุงแล้วก็อยู่ในผู้คนที่แออัดนะครับได้รับเชื้อมา และก็นี่แหละปลายฝนต้นหนาวติดหวัดติดฝนมา สำหรับไอ ไอแบบว่าไอเรื้อรังอีกแบบหนึ่งก็คือไอชื้นไอแบบว่ามีเสมหะติดอยู่ในลำคอท่านผู้ชมนี่ก็คือไอแบบเฉียบพลันแล้วก็ติดเชื้อนะครับที่มากมาย สำหรับ ไอที่มีเสมหะมากมายเราจะใช้สมุนไพรที่จะมาบำบัดนี้เพียงสองชนิดมาต้มดื่มกันติดตามไปชมเลยครับ วิธีการกินการใช้สมุนไพรชนิดแรกก็คือสมุนไพรหญ้าพันงูขาวท่านผู้ชมหญ้าพันงูขาวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีรสขมสักเล็กน้อยนะครับเผ็ดก็เล็กน้อยและเป็นสมุนไพรยาเย็นจัด ออกฤทธิ์ต่อปอดและก็ไต นะครับในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคหอบหืดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับและก็ขับเสมหะเสมหะในท้องและก็เสมหะในลำคอที่มากมายหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมมีเสมหะนะครับเราจะใช้สมุนไพรหญ้าพันงูขาวนะครับ ก็ดูตามมอนิเตอร์ได้เลยท่านผู้ชมเราก็จะใช้ขนาดถ้าแห้งเราจะใช้ขนาดประมาณสิบถึงยี่สิบกรัม ใช้ทั้งต้นเลยตั้งแต่รากยันต้นยันดอกยันใบยันผลนะครับผ่านการตากแห้งแล้วท่านผู้ชมแต่ถ้าสดเราจะใช้ขนาดประมาณสามสิบห้ากรัมถึงหกสิบกรัม อันนี้ก็คือเราก็จะเอามาต้มกับน้ำนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ มีฤทธิ์ที่เย็นจัดออกฤทธิ์ต่อปอดและก็ไตในการที่จะมาบำบัดขับเสมหะแก้ไอได้อย่างชะงัดนักเลไอแห้งไอแบบชื้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมีเสมหะติดอยู่ในลำคอและก็ช่วงท้องเขาจะเป็นสมุนไพรแก้ไอแล้วก็ขับออกมานะครับหลายๆคนนี่บ่นกันมากเกี่ยวกับที่มีเสมหะบางคนก็ไอแห้งก็ใช้ได้สมุนไพรชนิดที่สองก็คือในการที่จะมาต้มรวมกันก็คือสมุนไพรหญ้างวงช้างสมุนไพรหญ้างวงช้างเป็นสมุนไพรที่ มีรสขมสักเล็กน้อยนะครับเป็นยาสุขุมออกฤทธิ์ต่อปอดและก็กระเพาะอาหารของเรานะครับในการที่จะมาแก้ไอนะครับคือหลายๆคนสามารถที่จะเอาสองชนิดนี้นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นหญ้าพันงูขาวและก็สมุนไพรหญ้างวงช้างที่อยู่ในตำรับยาไทยนะครับผ่านงานการวิจัยเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมใครเป็นเกี่ยวกับไอทุกชนิดไอเฉียบพลันไอแห้งไอมีเสมหะอยู่ในลำคอและก็ช่วงท้องใช้ได้เลยเราจะใช้ขนาดประมาณนะครับใช้ทั้งต้นเลยต้นแห้งนะครับผ่านการล้างน้ำให้สะอาดต้นแห้งเราจะใช้ขนาดประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัมส่วนต้นสดนะครับก็คือใช้ทั้งต้นเช่นกันล้างน้ำให้สะอาดเราจะใช้ขนาดประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมท่านผู้ชมในการที่จะมาต้มรวมกันน้ำเราจะใช้ขนาดประมาณหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งเราจะใช้เวลาในการต้มน้ำเดือด ก็คือนะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีน้ำเดือดเราจะกินขณะอุ่นๆเมื่อใช้สมุนไพรหญ้าพันงูขาวและก็หญ้า หญ้างวงช้างเนี่ยเอามาต้มรวมกันแล้วนะครับน้ำเราก็จะได้เป็นยาแก้ไอ กินขณะอุ่นๆครั้งละประมาณหนึ่งแก้วเช้ากลางวันเย็นหรือจิบได้เรื่อยๆนะครับอาการเป็นไอนะครับมีเสมหะแล้วก็ไอแห้งๆเสมหะในลำคอและเสมหะในช่วงท้องก็จะโดนขับออกมา ไม่กี่วันท่านผู้ชมที่เป็นทรมานมาหลายๆปีก็จะหายไปเปลี่ยนสมุนไพรได้ทุกวันแต่ว่าสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้นะครับสตรีมีครรภ์ห้ามกินนะท่านผู้ชมนี่แหละเป็นอะไรที่ลำบากสำหรับสตรีมีครรภ์แต่สำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถกินได้จิบได้ตลอดเวลา ไอเรื้อรังไอเฉียบพลันไอมานานไอมีเสมหะอยู่ในลำคอและไอมีเสมหะอยู่ในช่วงท้องก็จะโดนขับออกมาไม่เป็นไออีกแล้วเป็นมาหลายปีก็จะหายไปใช้สมุนไพรหญ้าพันงูขาวและสมุนไพรหญ้างวงช้างได้อย่างชะงัดนักแลที่หลายๆคนได้กลิ่นบุหรี่นะครับมลพิษต่างๆเกสรดอกไม้อะไรต่างๆแล้วก็แพ้แพ้ฝุ่นแพ้แอร์หอบหืดท่านผู้ชมใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการบำบัดชะงัดนักแลสิบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรหญ้าพันงูขาวและสมุนไพรหญ้างวงช้างอยู่ในตำรับยาไทยในการที่จะมาบำบัดแก้อาการไอไอเรื้อรังไอมานานไอเฉียบพลันไอเกินสามสัปดาห์ไอและก็มีเสมหะอยู่ในช่องออยู่ในคออยู่ในลำคอของเรา และอยู่ในช่วงท้องก็จะหายไป ไม่ต้องทรมานอีกแล้วโปรดใช้สมุนไพรหญ้าพันงูขาวและหญ้างวงช้างเป็นสมุนไพรทางเลือกชะงัดนักแล เด็กผู้ใหญ่สตรีผู้สูงวัยกินได้แต่สตรีมีครรภ์ห้ามกินชะงัดนักแลสิบอกให้